อ่ะคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องที่ภูเก็ตดีกว่านะฮะกรณีชาวต่างชาติชาวสวิตเซอร์แลนด์เตะคุณหมอนะฮะที่บริเวณบันไดของวิลล่าเป็นข่าวดัง สองสาม
อืม
วันที่ผ่านมาปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับมันมี challenge ใหม่เกิดขึ้นคือคนภูเก็ตเนี่ยนะฮะพากันไปถ่ายรูปตรงจุดที่เป็นบันไดในจุดเกิดเหตุที่นี่
อืม
อ่าก็ไปถ่ายรูปแล้วก็อัพลงโซเชียลกันนะฮะว่านี่คือจุดเช็คอิน
<chuckles>
ต่างๆนานาอ่ะลองดูเป็นภาพๆมีภาพย่อยไหมฮะ
อืม อืม
อืมอันนี้ได้แยกมาเป็นภาพไหมที่เห็นใหญ่ๆอ่านี่นี่อ่านี่คือบันไดนั้นเลยนะ บันไดนั้นเลยอ่าตอนนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยบันไดเนี้ยเหรออยู่ตรงไหนฉันอยากจะถ่ายรูป
เออ แต่ว่าถ้าอยู่ เอ่อ ล่าง ๆ เนี่ยจะไม่บุกรุกนะ
ไม่บุกรุกฮะ ตรงนั้นคือพื้นที่ชายหาดพื้นที่สาธารณะ
<chuckles> เออ
มีกี่ภาพฮะเปิดไปเออเปิดไปเออ
เออ เดี๋ยวนะคะ จุดเช็กอินแห่งใหม่
อ่า อืมเนี่ย
อย่างงี้นะ เออ
ในเพจ อีซอขยี้ข่าวก็บอกว่าเชิญชวนชาวภูเก็ตร่วม challenge สุด create ที่จุดเตะหมอ
อืม
ตอนนี้เขากลายเป็นบอกว่าจุดนี้คือจุดเตะหมอแล้วนะฮะ
อืม
แล้วในอีซอขยี้ข่าวเขาก็ลงภาพนี้เอาไว้
แสบจริง
อ่าด้านบนนี้เขาโพสท่าเลย
ๆ อา
โอ้โหนึกว่าประกวดนางแบบ
<chuckles> ไม่ใช่นะคะ
อืม แล้วที่แสบก็คือภาพด้านล่าง
อืม
นี่มีเท้ามาละ คนไทยบอกเลยคนไทยคนภูเก็ตไม่แพ้ชาติใดในโลก
อืม
อีเรื่องพวกนี้อ่ะผมบอกเลยนะเนี่ยเห็นไหมคนนี่บอกอย่างปั่นอย่างชอบเตะหมอเหรอนี่
อืมๆ
ทำท่าให้ดูอันนี้เป็นท่าตอนลื่นล้มหรือเปล่า
น่าจะ
จำลองไงอ๋อที่ฝรั่งถือ
มือถือ
ถือมือถือมาตอนกลางคืนน่ะอ่าแล้วก็สะดุดก็คงจะประมาณเนี้ย
อืม
ลักษณะของตอนสะดุดอ่ะ
น่าจะเป็นแบบนี้
อ่าแล้วสะดุด
ที่อีซ้อได้ขยี้ไว้
สะดุดแบบ สะดุดแบบใด
เออ
ชีวิตแบบใดเป็นแบบนี้หรือเปล่านี่ฮะคือโซเชียลพูดถึงกันเยอะว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายภาพกันนะฮะในจุดเตะหมอที่ว่านี้นะครับ และในส่วนของการรื้อ บันไดที่มันรุกล้ำชายหาดอ่า อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวเหรอ เอามีภาพเคลื่อนไหวด้วยเหรอ
อืม <chuckles>
อ๋อตั้งนานโอ้จบแล้ว จบแล้วตรงเนี้ยอ่ะเอากราฟิกบันไดขึ้นมาดูที่เห็นชัดๆนะฮะว่า แยกกันเป็นยังไงนะชั้นแรกคือพื้นที่ของพูลวิลล่า อ่าพื้นที่ของวิลล่าชั้นสอง สาม สี่คือพื้นที่สาธารณะนี่คือชายหาดนายอำเภอถลางก็ลงพื้นที่ไปนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าคลอกอำเภอถลางภูเก็ตก็ลงพื้นที่ไปก็ต้องบอกให้รื้อ
อืม
รื้อตรงจุดนี้ออกคือเนี่ยต้องถอนออกให้หมดรวมไปถึงกระถางต้นไม้ข้างๆด้วยนะฮะ เนี่ยครับ ซึ่ง ปรากฏว่าเทศบาลตำบลป่าคอกเนี่ยเขาตรวจสอบเพิ่มเติมฮะ เอาภาพวันนี้มานะฮะเขาตรวจสอบเพิ่มเติมมีสิ่งปลูกสร้างจุดอื่น ที่สร้างขึ้นมาแล้วก็รุกล้ำที่สาธารณะก็คือชายหาดนอกเหนือจากบันไดคอนกรีตอันเนี้ย
อืม
เนี่ยเห็นไหมนี่ต้องรื้อนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออ คือเขาไปเจออะไร เจอบันไดไม้ นี่
อ๋อ
บันไดไม้
ค่ะ
ลานนั่งเล่น
นั่งเล่น ไม้
อืม
นี่
นี่ก้อนหินนี่ก็ของปลอมนะสร้างขึ้นนะแบบนี้ก็ไม่ได้อันเนี้ยรุกล้ำชายหาด
นี่ อืม
นี่กำแพงหินนี่อีกเนี่ยแล้วทำเป็นบันไดลงมาตรงเนี้ยเนี่ย อ่ากำแพงหินเนี่ยอาจจะเป็นของชายหาดเขาทำเป็นแนวไว้นี่อันนี้ไม่รู้เราไม่รู้ข้อเท็จจริง
ค่ะ
แต่ถ้าทำบันไดลงมาอย่างเงี้ยจากหน้าบ้านหน้าวิลล่าของตัวเองเนี่ยอันนี้ไม่ได้ นี่อันนี้ก็ต้องสั่งให้รื้อด้วย
อืม
คือตอนนี้เรียกว่าเตะเดียวสะเทือนทั้งเกาะภูเก็ต มันไม่ใช่แค่ว่าตรงจุดแค่หน้าวิลล่าจุดเตะหมอหลังที่เกิดเหตุนะฮะเนี่ยมันลามไปตรงจุดอื่นละ บ้านไหน
หรือว่าเอ่อสิ่ง
ชายหาดไหนที่มีการลุกล้ำ
สิ่งก่อสร้างไหน วิลล่าไหน
อืม
ที่กินพื้นที่เอ่อชายหาดที่ไม่ถูกต้อง
คนเขาก็แซวว่าเตะเดียวเนี่ยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตื่นกันทั้งจังหวัด
อืม
ตื่นกันทั้งอำเภอคำถามอ่ะเห็นไหมพอมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยสังคมก็ตั้งคำถามว่าแล้วถ้ามันไม่มีเรื่องนี้ จะมีการทำให้มันถูกต้องไหม
อืม
ไอ้สิ่งต่างๆที่มันรุกล้ำพื้นที่ชายหาดแล้วก็มาอ้างกันว่ามันอยู่หน้าบ้านฉันน่ะเนี่ยอย่าง
มันมีเยอะนะ
อ่ะอย่างฝรั่งคนนี้เขาก็เข้าใจว่าก็ฉันเช่าที่เนี่ยเดือนละเป็นล้าน
อืม
นี่คือพื้นที่ส่วนตัวเนี่ย get out
อืม
ที่เขาที่เขาด่าวันนั้น
เออ แต่ว่าคุณผู้ชมปรากฏว่าจากกรณีนี้นะคะ เรื่องของความแซ่บก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ครับ
ที่ทั้งเดวิดเองแล้วก็ภรรยาเอง
อืม
แล้วก็ตอนหลังที่จะขอโทษขอโพยก็ว่ากันไป
อืม
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมในอีซอขยี้ข่าวเนี่ยก็ขยี้ต่อ
ครับ
เพราะว่าไปเอาคลิปมาคลิปหนึ่ง บอกว่าผัวเมียเตะหมอภูเก็ต แช่ขวาชูนิ้วกลางกลางใส่รถกู้ชีพ อ่ะดูคลิปหน่อยค่ะ คลิปมีเสียงไหม
ทำแบบนี้ด้วยแล้ว ฮะ ทำแบบนี้ด้วยแล้ว เออเออ ก็พอได้เลยก็พอได้เลย ฝรั่งนี่ เออ
เนี่ยนะคะก็เป็นคลิปในเพจของอีซอขยี้ข่าว ก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะแช่ขวาชูนิ้วกลาง กลางใส่รถกู้ชีพ แล้วเขาก็บอกว่าที่แซ่บไปกว่านั้นเนี่ยคือฟ้องกลับคู่กรณีเอาผิดพรบคอมกับรถพยาบาล โดยให้เหตุผลว่าผิดกฎจราจร
อืม
โทษน้อยกว่าเพราะฉันรู้จักรู้จักตำรวจใหญ่ๆภูเก็ตหลายคน
แต่ฉันจะแจ้งพรบคอมเธอ
อ่า
นี่ฝั่งเมียฝรั่ง คือเดี๋ยวนะย้ำอีกทีหนึ่ง ฝรั่งเอ่อสองผัวเมียที่อยู่ในรถคันนี้
อืม
คือคู่เดียวกันกับคนนี้
อืม
ที่มีพฤติกรรมโชว์กลางในภูเก็ตก่อนหน้านี้แล้วที่โชว์กลางที่ว่าไปชูนิ้วกลางใส่น่ะนั่นรถกู้ชีพ
อืม อืม อืม
อะไรคุณเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
อืม อืม
นี่ต้องถามอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โห เห็นไหมฮะว่าตอนนี้มันไปกันไกลแล้วอ่ะ
คือคุณผู้ชมต้องสังเกตนะ ต้องสังเกตที่ที่มันออกมาเป็นแง่งเป็นมือออกมาจากรถน่ะนั่นแหละ
อืม อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นะคะ เออ
แล้วอยู่หน้ารถกู้ชีพเนี่ย เขาเป็นอะไรอ่ะ แสดงว่าเขาเห็นไหมเขาทำมาจนเขาย่ามใจ
อืม
ว่าหนึ่งคือมีเงินฉันมีเงินกู้มีเงิน สองกูอ้างตำรวจตลอดอ้างว่ารู้จักตำรวจชั้นผู้ใหญ่อ้างว่าลูกตัวเองเป็นตำรวจแต่ว่าภายหลังที่ให้ข่าวเมื่อวานบอกว่าลูกก็เป็นแค่นายสิบไม่ได้เป็นตำรวจใหญ่โตอะไรนะฮะ
อืม
เนี่ยแล้วคดีนี้ก็อยู่ที่สภ.ถลาง เชิงทะเลที่จังหวัดภูเก็ต
ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วเนาะ
โอ้ เนี่ยบอกเลยเห็นไหมเตะเดียวสะเทือนทั้งเกาะภูเก็ต
ดีๆนะ เออ
เตะเดียวเปลี่ยนชีวิต
อืม
เนี่ยทำมาแล้วแสดงว่าทำมาแล้วหลายครั้งมันอาจจะมีครั้งอื่นด้วยที่มันไม่มีหลักฐานน่ะใช่ไหมที่ที่ถูกคู่เนี้ยต้องบอกอย่างเงี้ยคู่เนี้ย คนภูเก็ตถูกคู่เนี้ยย่ำยี
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมไปดูไอ้นี่หน่อยนะคะ คือเอ่อเรื่องเกี่ยวกับโครงการวิลล่าหรูทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ คือวันนี้มันก็มีข้อมูลที่ทีมข่าวเนี่ยเขาไปถ่ายภาพทางอากาศที่เป็นที่ตั้งของโครงการวิลล่าหรู บริเวณแหลมยามูนะคะ จากชาวบ้านยามูเนี่ยที่ตำบลปากคลอกอำเภอถลางของภูเก็ตเนี่ยนะคะคุณผู้ชม คือ คนภูเก็ตจำนวนหนึ่งเนี่ยที่เคยมาร่วมคัดค้านโครงการมารีนาขนาดใหญ่ที่จะสร้างท่าเรือบริเวณแหลม ยามูเมื่อโครงการถูกชาวบ้านคัดค้านนะคะ โดยให้เหตุผลว่าเป็นการทำลายแหล่งอาหารของสัตว์น้ำเช่นหญ้าทะเล ทางโครงการก็เลยไม่ผ่านการศึกษาผลกระทบ หรือว่า อี ไอ เอ และก็ล้มเลิกโครงการไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต่อมาเนี่ยนะคะก็มีทุนข้ามชาติซื้อกิจการต่อจากทุนเดิม และได้ทำโครงการวิลล่าหรูขายชาวต่างชาติ หลังละ สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทและก็มีการบริหารจัดการก่อนสร้างวิลล่า โดยได้ย้ายถนนสาธารณะจากจุดเดิม ซึ่งปัจจุบันเป็นวิลล่าเลขที่ สิบเก้า มาอยู่ที่วิลล่าเลขที่ ยี่สิบสาม หลังที่เกิดเหตุชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายคุณหมอเนี่ยนะคะ ทีนี้จากการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศภาพที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสิบ และภาพที่สอง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พบว่าภาพดั้งเดิมเนี่ยเป็นภาพถ่ายเก่า ภาพอาภาพเก่าถ่ายด้วยฟิล์มขาวดำจะเห็นกากบาทสีแดงเป็นป่าทั้งหมด เนี่ยนะคะ ทีนี้ต่อมาภาพถ่ายทางอากาศเป็นภาพสีภาพที่สามในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในจุดกากบาทสีแดงก็ยังพบว่าพื้นที่นี้เป็นป่าอยู่เช่นเดิม
อืม
และภาพปัจจุบันเป็นภาพถ่ายทางอากาศที่เป็นภาพสีภาพที่สี่นะอ่าขึ้นมาเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
เป็นป่าเมือง
อ่ะเดี๋ยวแวบกลับไปภาพเมื่อกี้ใหม่ภาพก่อนหน้า
อืม
ภาพก่อนหน้าอ่ะกลับมาที่ภาพปัจจุบัน
อืม
ต่างกันมาก
ป่าเมือง
ต่างกันมาก
ต้นไม้ออกมาเป็นคอนกรีตนี่นะคะ
อ๋อต้นไม้โตมาเป็นคอนกรีต
ใช่ ก็จะเห็นนะคะว่าตรงจุดเนี้ยก็จะมีอาคารขนาดใหญ่เต็มไปหมด ก็คือวิลล่าหรูที่เกิดเหตุที่มีการเตะคุณหมอนั่นแหละค่ะ
อื ม
ชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะการปลูกสร้างอาคารขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กเนี่ยนะคะอาจจะสร้างทับซ้อนทางสาธารณะและผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นการบุกรุกที่สาธารณะทำไมเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้
อืมเนี่ยจนมันเกิดเป็นเรียกว่าเป็นพลังขึ้นมานะฮะปรากฏว่าวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับสาม
อืม
สามมีนาคมฮะทางภูเก็ตประชาชนชาวภูเก็ตเขาบอกว่าเขาจะไปรวมตัวกันเนี่ยฮะวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมขอเชิญชวนชาวภูเก็ตเปิดหาดสาธารณะแหลมยามูขอคืนพื้นที่โดยชาวบ้านและประชาชนกับสโลแกนที่ว่า
อืม
Get out David
อืม
Get out David
เพราะว่าเดวิดเคยพูด get out ไปแล้ว
ใช่วันนี้เกวิดเออเดวิด
ก็โดนย้อนสอน
ย้อนย้อนเข้าไป Get out David บ้างแม้ว่าจะขอโทษแล้วนะขอโทษแล้วไหว้สวยรวยกระเช้ายกมือไหว้ขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจอะไรก็แล้วแต่ไม่ตอนนั้นก็พูดภาษาไทยไม่ได้ด้วยเข้าใจว่าเข้าใจว่าคุณหมอเป็นแก๊งชาวจีนแถลงข่าว
อืม อืม ใช่ เออ ที่เคยมาก่อนหน้านี้
แถลงข่าวแบบใดที่แย่ไปกว่าเดิม
ภรรยาก็บอกว่าอู้ถ้ารู้ว่าเป็นคุณหมอเนี่ยจะเชิญมารับประทานอาหาร
อ้าว
ใช่ไหม
แต่ตอนแรก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออ
เออคือถ้าถ้ารู้ว่าเป็นคุณหมอจะไม่พูดหรือไม่จะไม่ปฏิบัติแบบนี้
อ่า
คำถามคือมันทำไม
เขาก็อาจจะกลัวเอ๊ะเป็นคนร้ายหรือเปล่า
ต้อง อืม
เออเนี่ยนะคุณผู้ชม
แต่ตแต่ตอนแรกที่คุณหมอเนี่ยที่เขาบอกเขาเล่าไว้นะพอโดนพอโดนเตะเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วพอเมียฝรั่งมาเนี่ยนะฮะเนี่ยคุณทรายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมาเนี่ยเขาอุตส่าห์นึกว่าเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ว่าอ่า อืม
คือเห็นคนไทยไง
อ่า
เดี๋ยวกะว่าเออเดี๋ยวก็ต้องคุยกันรู้เรื่องแน่เลยปรากฏว่าไม่มานี่ด่ากราดกว่าเดิมอีกโธ่อีดอกอย่างเงี้ย
อืม
มึงจุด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 โอ้โหสารพัดสารเพงงกันไปหมด
อืม อืม
แต่เมื่อวานนี้ไหว้สวยหลวงกระเช้าแล้วขอโทษที
เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ถูกต้อง
อืม อ่าเขาแล้วก็เข้าใจว่าเป็นคนจีน
ค่ะ อืม
สะเทือนไปถึงจีนอีกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ขอโทษคนไทย
อืม
แต่ว่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกลุ่มคนจีน
อืม
ถ้าเป็นกลุ่มคนจีนจะทำอย่างนั้นเหรอ
คือไม่ว่าไงก็ตามก็ไม่ควรจะไปทำร้ายร่างกาย
อืม
ถูกใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าอาจพูดจากันดีๆก่อนก็ได้ถามก่อนก็ได้
คือถ้า ถ้าอย่างนี้นะถ้าวันนี้เราไม่เห็นคลิปที่อีซอขยี้ข่าวเอามาโพสต์เนี่ยนะฮะที่ไปโชว์กลางยกนิ้วกลางเสร็จรถกู้ชีพรถกู้ภัยเนี่ย
อืม อืม
ที่เขาขอโทษเมื่อวานเนี่ยอ่ะดูด้วยความเป็นธรรมนะเราก็รู้สึกนิดนึงว่าเออเห็นใจเขาคงสำนึกผิดแล้วแหละแต่เราพอเห็นพฤติกรรมอย่างนี้ที่เขาขุดออกมาแฉว่าเอ้าแสดงว่าก่อนหน้าเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ในกระแสเลือดหรือเปล่า
อืม ค่ะ วีรกรรมมันเยอะ
เออแล้วเมื่อวานเนี้ยมา ยกมือไหว้อย่างเงี้ยมันจริงเหรอ แล้วคุณจะหายเหรออย่างเงี้ยอ่า
แล้ว ที่เขาอาจจะแบบมีกรณีที่เขาดูแบบว่าทำตัวใหญ่ๆหน่อยนี่นะคะพอมันเป็นประเด็นอย่างเงี้ยปรากฏว่าคุณผู้ชมคือเวลาเราทำอะไรไว้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลหลั่งไหลเข้ามา
อืม อืม
แล้วก็ได้เปิดเผยตัวตน ของคนที่กระทำในที่สุดแบบเนี้ย
อืม
นะคะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกัน
พักพักก่อน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ